สวัสดีครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับมาพูดถึงหูฟังที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับ Sony WH หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ครับเป็นหูฟัง Full Size ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Sony ที่เพิ่งออกมาแล้วครับผมได้ใช้งานมาระยะหนึ่งชอบหลาย ๆ ฟีเจอร์มากที่ Sony ใส่เข้ามานะครับอย่างเรื่องเวลาที่เราใช้ใช้อยู่แล้วเราเอามือแตะไปแบบนี้ครับมันจะเบาเสียงเพลงลงเพื่อให้เราได้ยินเสียงข้างนอกมากขึ้น อันนี้ก็ดีครับหรือตอนที่แบบใช้ใช้ฟังเพลงอยู่ แล้วเราพูดขึ้นมาแบบนี้เสียงเพลงที่เราฟังอยู่ในหูมันหยุดลงเพื่อให้เราพูดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเสียงเพลงเนี่ยมันจะกลับมา อันนี้ก็แจ๋วดีครับรวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่ฟังเพลงเนี่ยตัวเสียง character เสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของหูฟังตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกที่อยากพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับหูฟัง Sony WH หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องของดีไซน์ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าครับ รุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะดูใหญ่กว่านี้นะครับ กับตัวใหม่เนี่ยตัวของ Mark ห้า เนี่ยดีไซน์โดยรวมดู slim ขึ้นดูเพรียวบางมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูเพรียวบางมากขึ้นเนี่ยก็คือตรงบริเวณ ear cup ตรงเนี้ยครับที่ Sony ดีไซน์ใหม่ให้มันมีความแบบกระทัดรัดมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็สองเนี่ยก็คือตรงบริเวณตัวก้านหูฟังตรงเนี้ยถ้าเป็นของเดิมนะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นตัวทรงที่เป็นก้านสี่เหลี่ยมแต่คือกับของใหม่ตัวของ Mark ห้าเนี่ย Sony ปรับปรุงให้เป็นทรงตัวก้านหูฟังเนี่ยที่เป็นลักษณะทรงกลม มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบเล็กลง มันดูแบบ slim ขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องน้ำหนักนะครับที่ตอนใช้งานจริงเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักอะไรเลยนะครับเรื่องน้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งท้ายๆที่ผม list ไว้เลยว่าผมจะต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าผมลืมไปเลยครับตอนที่ใช้งานเนี่ยเวลาที่เราใช้หูฟังลักษณะนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะพะวงในเรื่องของน้ำหนักว่ามันจะเยอะไหมมันจะทำให้ตอนใส่แล้วมันสวมใส่สบายไหมนะครับจากที่ผมใช้งานมานะครับตอนที่ใส่เนี่ยก็ถือว่าใส่สบายนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวหูฟังเนี่ยมันไม่ได้หนักแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องฟีเจอร์ของหูฟังตัวนี้กันดีกว่านะครับ เพราะว่าฟีเจอร์หลายอย่างเนี่ยน่าสนใจมากในหูฟังตัวของ Sony WH หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือตัวของ Adaptive Sound Control ที่อยู่ในหูฟัง Sony หลาย ๆ รุ่นสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้งานหูฟัง Sony พอฟังไปแล้วแบบเฮ้ยมันคืออะไรมันคืออะไรช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับสำหรับตัวของ Adaptive Sound Control เนี่ยมันคือจะจับความเคลื่อนไหวของร่างกายเราว่าเรานั่งหรือเรายืนอยู่หรือเราเดินอยู่ลักษณะเนี้ยครับเพื่อที่ว่ามันจะปรับรูปแบบของตัวเสียงเนี่ยให้เป็นไปตามลักษณะที่เรากำลังทำอยู่ขณะนั้นครับ อย่างเช่น กรณีที่เราเพิ่งเดินมา มันอาจจะยังไม่ได้เปิดใช้ตัวของ noise cancellation แต่เวลาที่เรานั่งอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันเหมือนจะจับได้ครับว่าเอ้ยเราอยู่กับที่แล้วนะ ทีเนี้ยพออยู่กับที่เนี่ยมันจะเปิดตัวของ noise cancellation ให้เราอัตโนมัติครับ หรือตอนที่เข้าไปในรถไฟฟ้าแบบเนี้ยครับ มันก็จะปรับรูปแบบตัวเสียงเนี่ยให้มีตัวของ noise cancellation เข้ามาแทนที่ตอนที่เราเดินจากเมื่อกี้เนี่ยที่มัน ไม่ได้เปิดถ้ามัน detect ได้ว่าเรายืนอยู่นิ่ง ๆ แล้ว แล้วมันก็ detect เรื่องเสียงว่าเฮ้ยมีเสียงรบกวนเยอะเนี่ยมันจะเปิดตัวของ noise cancellation มาให้เราใช้งานอัตโนมัติ แต่ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าเราชอบให้มันปรับเปลี่ยนรูปแบบอัตโนมัติหรือเปล่านะครับฟีเจอร์ถัดมาที่อยากพูดถึงนะครับก็คือเวลาเราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยแล้วแบบจังหวะที่แบบเราจ่ายเงินบางทีพนักงานหรือแบบเราเจอใครที่แบบเอออยากพูดกับเราอยู่แค่แป๊บหนึ่งแบบนี้ถ้าเป็นปกตินะครับก็คือเราต้องหยุดเพลงหรือเราต้องถอดหูฟังเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ยินเสียงชัดๆใช่ไหมครับแต่คือกับหูฟังตัวของ ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ตัวเนี้ยเราไม่ได้จำเป็นต้องทำอย่างนั้นครับตัวหูฟังเนี่ยมันจะสามารถ detect ได้เมื่อเราเอามือไปแตะที่หูฟังด้านขวาแบบนี้ตอนนี้ผมได้ยินเสียงข้างนอกชัดแล้วครับผมได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้นเพราะว่ามันจะทำการปรับโหมดให้เราได้ยินเสียงรอบๆข้างได้ชัดมากขึ้นแล้วก็เสียงเพลงที่อยู่ในหูตอนนี้ก็คือมันจะเบาลงไปครับแล้วก็เวลาที่เอามือออกมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะกลับไปสู่โหมดที่เราตั้งค่าแล้วก็เสียงเพลงก็ดังเข้ามาปกติครับตรงนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากและผมก็ชอบมากแล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่ผมใช้บ่อยมากฟีเจอร์ถัดมาที่อยากพูดถึงนะครับก็คือตัวของ Speak to Chat ครับ Speak to Chat คืออะไรใช่ไหมครับตัวของการใช้ Speak to Chat เนี่ยมันคือเวลาที่เราฟังเพลงอยู่แบบนี้ครับสมมติตอนนี้ผมฟังเพลงอยู่แล้วมีจังหวะที่แบบเพื่อนเดินมาทักปุ๊บแล้วผมพูดออกมาในประโยคแรกอะตัวหูฟังเนี่ยมันจะ detect ได้ครับว่าผมมีการพูดแล้วมันก็จะหยุดเสียงเพลงลงไปพอผมพูดปุ๊บมันปรับโหมดเลยครับให้ผมได้ยินเสียงตอนนี้ก็คือเสียงภายนอกเนี่ยจะเข้ามาเยอะขึ้นแล้วก็เวลาที่คุยคุยเสร็จหรือแบบอ่ะเมื่อกี้จ่ายเงินในร้านสะดวกซื้อเสร็จปุ๊บอ่ะพนักงานพูดเสร็จปุ๊บผมพูดขอบคุณเขาแบบนี้เสร็จปุ๊บแค่แป๊บเดียวครับมันก็จะ detect ตัวเสียงเพลงกลับเข้ามาให้ครับอย่างตอนนี้ถ้าผมเงียบเนี่ยเสียงเพลงก็จะกลับเข้ามาครับซึ่งจังหวะที่เสียงเพลงกลับเข้ามาเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ครับตัวของ Speak to Chat เนี่ยว่าถ้าเรามีจังหวะเงียบประมาณห้าวิสิบห้าวิแล้วก็ถ้านานสุดในตัวที่มันสามารถตั้งได้เนี่ยก็คือสามสิบวินาทีเนี่ยให้เสียงเพลงกลับมาตรงเนี้ยตัวหูฟังก็จะ detect ว่าเราเงียบไปกี่วิแล้วแล้วก็จะให้เสียงเพลงกลับมาซึ่งตรงเนี้ยมันโอเคมากเพียงแต่ว่าในสถานการณ์จริงๆเนี่ยถ้าเจอในสถานการณ์ที่เป็นเสียงแบบโหสภาพแวดล้อมเยอะแบบมากๆมีเสียงคนคุยเยอะมากๆแล้วมันใกล้กับตัวหูฟังเนี่ยบางทีตรงเนี้ยจังหวะการ detect ตัวของ Speak to Chat เนี่ยก็จะมีผิดเพี้ยนไปได้นะครับแต่ในบรรยากาศทั่วๆไปผมเดินออกไปที่ร้านสะดวกซื้อแบบเนี้ยในจังหวะลักษณะเนี้ยทั่วๆไปเนี่ยตรงเนี้ยการ detect ตัวเสียง Speak to Chat เนี่ยตรงเนี้ยโอเคมากรวมถึงตอนที่ผมทดสอบนะครับก็คือผมอยากรู้ว่าถ้าผมกระแอมขึ้นมา <coughs> แบบเนี้ยเฮ้ยมันจะตัดเข้าไปโหมดตัวของ Speak to Chat ไหมผลปรากฏว่าจากที่ผมทดสอบเนี่ยเวลาที่แบบผมลองไอดูเล่นๆหรือแบบกระแอมดูนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยตัวของหูฟังมันรู้เว้ยว่าผมไม่ได้พูดมันก็จะเป็นเสียงเพลงอยู่ต่อไปจนกว่าผมจะลองเริ่มพูดดูสักคำหนึ่งสองคำแบบเนี้ยมันถึงจะ detect ว่าเอ้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นเสียงพูดแล้วมันก็หยุดเพลงลงไปตรงเนี้ยตัวของ Speak to Chat เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากอีกอันหนึ่งเช่นกันครับ ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องเสียงนะครับที่ได้จากหูฟังตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเบื้องต้นอันนี้ผมแจ้งให้ทราบก่อนนะครับตัวเสียงที่ผมทดสอบเนี่ยก็คือในกล่องหยิบมายังไงผมฟังไปแบบนั้นเลยนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งเรื่องเสียงไม่ได้มีการปรับแต่งเรื่อง Equalizer ในตัวแอปพลิเคชันเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ในการฟังของผมเนี่ยก็คือโอเคว่าฟังผ่านทางบลูทูธเนี่ยก็จะมีการเปิดใช้งานตัวของ noise cancellation เพื่อตัดเสียงรบกวนภายนอกไปด้วยเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยเรื่องเสียงถือว่าทำได้ดีมากครับ character เสียงเนี่ยจะให้เป็นกลมๆแล้วก็สิ่งที่ผมไม่ได้คาดหวังมาก่อนเนี่ยก็คือตัวเรื่องเสียงกลางเสียงร้องที่ทำรายละเอียดได้ดีมากในหลายๆเพลงที่ผมฟังเนี่ยให้ character เสียงที่แบบเฮ้ยเราได้ยินเสียงกลางเสียงร้องที่รู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันชัดกว่าที่เราฟังจากหูฟังที่เราฟังประจำก่อนหน้านี้ตัวเนี้ยสามารถที่จะให้รายละเอียดเสียงในช่วงเสียงกลางเสียงร้องได้ดีแม้ว่าจะฟังผ่านทางบลูทูธก็ตามส่วนเรื่องเสียงต่ำเสียงเบสต่างๆเนี่ยอันเนี้ย character มาเป็นลูกใหญ่ครับตรงเนี้ยเป็นลูกใหญ่ในลักษณะที่ว่ามันจะไม่ได้บวมไม่ได้บานออกไปตรงนี้เป็นข้อดีที่ว่าเวลาที่ฟังไปนานๆเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบโอ้มันทำให้เราแบบเหนื่อยในการแบบที่จะฟังมากหรือแบบไม่ได้ทำให้เราล้ามากแต่อย่างใดนะครับแต่อันนี้นะครับถ้าใครที่ชอบว่าแบบโอ้อยากให้เสียงเบสมันตุ้มตามมากๆเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้ในตัวของแอปพลิเคชันของตัว Sony เนี่ยว่าให้เน้นไปทางด้านแบบให้มัน boost เรื่องเสียงเบสเสียงต่ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับในเรื่องการตัดเสียงรบกวนภายนอกของตัวหูฟังเนี่ยทาง Sony เรียกว่าตัวของ Digital Noise Cancellation ต้องบอกว่าดีแบบดีมากๆครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ชมแบบหูฟังตัวไหนแบบดีดีมากๆแบบนี้อันนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบมากครับในตัวหูฟังตัวนี้นะครับคำถามคือมันดีแบบไหนบ้างนะครับโอเคว่าถ้าอยู่ในบรรยากาศที่เป็นลักษณะเงียบๆแบบนี้เสียงบรรยากาศเวลาที่เราเปิดใช้ตัวของ Digital Noise Cancellation พอเปิดไว้ปุ๊บเนี่ยเสียงบรรยากาศความเงียบจะหายไปครับมันจะแบบกริบเลยครับตรงนี้แล้วก็เสียงพูดถ้าคุณมีทีวีอยู่หรือแบบมีคนในบ้านที่คุยกันอยู่เนี่ยเสียงบรรยากาศที่เป็นลักษณะที่เป็นเสียงคนคุยเนี่ยถ้าไม่ได้แบบเสียงดังมากตรงเนี้ยเสียงคนคุยเสียงพูดทั่วๆไปเนี่ยแทบจะออกไปหมดเลยครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมลองเนี่ยก็คืออยู่ในบรรยากาศที่ออกไปเดินริมถนนที่แบบในช่วงเย็นที่แบบรถมากๆมีแบบโหคนเดินตลาดอยู่อะไรแบบนี้เพราะว่ามันก็ตัดเสียงออกไปเนี่ยได้มากพอสมควรนะครับมันตัดเสียงอ่ะเสียงคุยเนี่ยหายไปเกือบหมดถ้าไม่ใช่เป็นเสียงแบบพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเรียกให้ไปซื้อของที่จะเสียงดังมากหน่อยเนี่ยในบรรยากาศทั่วๆไปเนี่ยก็ออกไปได้เกือบหมดเสียงที่ยังพอมีให้ได้ยินอยู่บ้างแบบจางๆเนี่ยในลักษณะทั่วๆไปนะก็คือเสียงรถที่ยังได้ยินอยู่ยิ่งถ้าเป็นเสียงรถบรรทุกมาหรือเสียงบีบแตรที่มันดังมากๆเนี่ยตรงเนี้ยเรายังได้ยินอยู่จางๆนะครับตรงนี้ก็ให้ระวังในการใช้งานกันด้วยเพราะว่าตัวของ noise cancellation ในการตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยมันดีจริงๆครับแล้วก็ถ้าเป็นตอนที่แบบอยู่บริเวณที่เป็นสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย ข้างบนเวลาที่แบบตัวของรถมาเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเราจะได้ยินตัวเสียงนะถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพก็จะรู้ว่าอ๋อเสียงเวลาแบบรถไฟฟ้า บี ที เอส มันวิ่งเนี่ยเราจะได้ยินเสียงล้อกระทบรางก็จะดังมากตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอเสียงตรงนั้นเนี่ยไอเสียงที่มันดังๆเอียดเอียดอาร์อาร์หรือแบบที่เราได้ยินอ๋อเป็นเสียงรถมาเนี่ยตรงเนี้ยก็ตัดออกไปได้เกือบหมดเช่นกันครับ โดยรวมในเรื่องของเสียงแล้วก็ในเรื่องของตัว noise cancellation เนี่ยพอคอมโบคู่กันเนี่ยการฟังเพลงตอนที่แบบใช้งานหูฟังตัวนี้เนี่ยสนุกแล้วก็แบบรู้สึกว่าดีมากจริงๆครับทีนี้มาถึงการใช้หูฟังตัวนี้ในการฟังเพลงแบบ lossless ครับ สำหรับการฟังเพลงแบบ lossless นะครับต้องบอกว่าเป็นโลกการฟังเพลงที่ถ้าใครที่ชอบการฟังเพลงแบบโหดำดิ่งลงไปกับเพลงเนี่ยโอกาสที่พอก้าวเข้ามาในโลกของการฟังเพลงแบบ lossless เนี่ยแล้วจะถอนตัวไปเนี่ยโอกาสยากมากครับซึ่งการฟัง lossless กับตัวของ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า เนี่ยก็คือโอเคเรามีตัวหูฟังแล้วเราจำเป็นที่ต้องต่อสาย สามจุดห้า แบบนี้นะครับแล้วก็ปลายสายด้านหนึ่งเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ดี เอ ซี อันนี้ครับซึ่งตัว ดี เอ ซี อันเนี้ยมันก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากนะครับของผมเนี่ยมันคือตัวของ Alo ชื่อรุ่นว่าตัวของ Pilot นะครับตรงนี้ปลายสายด้านหนึ่งให้เราเสียบตัวของหัว สามจุดห้า เข้าไปนะครับแล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งเนี่ยของตัว ดี เอ ซี เนี่ยมันจะเป็นตัวหัว ยู เอส บี ซี นะครับในกล่องของผมเนี่ยเขาจะมีตัวของ อะแดปเตอร์ที่เป็นตัวของ C to Lightning เข้ามาด้วยนะครับตรงนี้ก็ไปเสียบได้ตามอุปกรณ์ที่เราใช้งานเลยครับแล้วก็ตัวแพลตฟอร์มของเพลงที่ผมใช้เนี่ยก็คือตัวของ Apple Music นะครับซึ่ง Apple Music เนี่ยก็จะมีทั้งเพลงที่เป็นตัวของ lossless แล้วก็ไปถึงระดับ Hi-Res lossless นะครับตัวของหูฟัง Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า เนี่ยจากเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราทดสอบแล้วเราบอกไปแล้วครับว่าตอนฟังเพลงที่เป็นแบบไร้สายเราได้ยินรายละเอียดเสียงในช่วงเสียงกลางเสียงร้องที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ยินเพิ่มขึ้นนะเมื่อเทียบกับหูฟังปกติที่ผมใช้งานอยู่อะไรแบบนี้แต่คือพอมาใช้ตัวของการฟังเพลงแบบ lossless เนี่ยโอ้โห มันเปิดโลกไปอีกโหสองสามเลเวลเลยครับรายละเอียดเสียงต่างๆที่เมื่อสักครู่ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยได้ยินนะแต่คือพอมาเป็น lossless เนี่ยเสียงตรงนั้นเนี่ยมันคมมันชัดขึ้นมากครับแล้วก็ในหลายๆเพลงที่ฟังเนี่ยพลังเสียงตอนที่ฟังเนี่ยมันแบบโหมันแบบเรารู้สึกได้เลยว่ามันชัดขึ้นเสียงร้องเนี่ยเรารู้สึกได้เลยครับถึงความแหบถึงความพร่าของเสียงนักร้องที่ร้องอยู่ในเพลงในหลายๆเพลงนะครับอย่างเช่นตัวของเพลงของ Adele Set Fire to the Rain อันเนี้ยถ้าใครที่ฟังอยู่แล้วเนี่ยในจังหวะที่มีตอนตีกลองตุ้ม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 ถ้าเป็นการฟังแบบทั่วไปที่เราฟังแบบเป็นไร้สายเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าตัวเสียงกลองเนี่ยมันจะแบบไม่ได้แข็งมากไม่ได้กระด้างมากไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบโอ้มีความกระด้างตอนตีแต่อย่างใดนะครับแต่กับการพอเพลงเดียวกันเนี่ยเป็นการฟังแบบ lossless เนี่ย เสียงกลองตอนตีเนี่ยผมรู้สึกได้เลยครับถึงความกระด้างของไม้ตีที่ตีลงไปแล้วก็พลังเสียงต่างๆที่ได้จากหูฟังตัวนี้เนี่ย ตอนฟังแบบ lossless แล้วก็ถึงไปจนถึงตัวของ Hi-Res lossless เนี่ยอ๋อพลังเสียงมันมาแบบโหลูกใหญ่มาก แล้วก็เสียงทุกอย่างมันคมชัดขึ้นจริงๆครับ ตรงเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่กำลังเล็งๆตัวของ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ว่า นอกจากในการใช้ทั่วๆไปในชีวิตประจำวันแบบไร้สายแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสแล้วแบบอยากจะเริ่มต้นกับการฟังเพลงที่มันดำดิ่งลงไปมากขึ้นเนี่ยการใช้หูฟังตัวนี้ในการเริ่มต้นฟังเพลงแบบ lossless เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเช่นกันครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกำลังทดสอบตัวหูฟัง Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า นะครับ
อันเนี้ยเรามาลองเรื่องของตัวไมโครโฟนกันดูนะครับว่าคุณภาพเสียงเวลาที่เราใช้ตัวไมโครโฟนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้เนี่ยมาจากตัวของไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ครับที่ผมใส่อยู่เนี่ยลองดูนะครับเวลาที่แบบเราจะใช้งาน
ฟังตัวนี้คุยโทรศัพท์เนี่ยคุณภาพมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก็คืออยู่
ริมถนนนะครับ ลองดูนะครับว่าเรื่องเสียงเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาลองในสถานการณ์อีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับวันนี้ผมเดินมาในย่านชุมชน ที่มันมี
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมมาลองในสถานการณ์อีกแบบหนึ่งให้ดูนะครับวันนี้ผมเดินมาในย่านชุมชน
ที่มันมีรถพลุกพล่านมากขึ้น แต่เนี้ยเมื่อกี้ที่ลองไปเนี่ยเราใช้ตัวของโทรศัพท์ธรรมดาในการลอง ดูว่าแบบเรื่องเสียงของไมโครโฟนเป็นยังไง
ตอนนี้เรามาลองอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ตัวของ Internet Call นะครับ ก็คือผมใช้ตอนนี้ทดลองด้วยตัวของ FaceTime Audio นะครับ ก็ลองดูเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ เวลาที่เราใช้พวก เอ่อเนี่ยลักษณะที่เป็น FaceTime Audio เนี่ยคุณภาพเสียงของไมโครโฟนเนี่ย
มันดีหรือมันเป็นยังไงเมื่อเทียบกับตัวของการใช้ตัวโทรศัพท์ธรรมดาในการคุยดูนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมมาอีกสถานที่หนึ่งนะครับ อันนี้จำลองบรรยากาศให้ดูนะครับ ว่าในกรณีที่เมื่อกี้เนี่ยที่เราลองกันไปเนี่ยก็คือเป็นอยู่ริมถนน แต่อันเนี้ยกลับกันคือ
ถ้าเราเดินเดินอยู่ในที่ที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนเยอะนะมีบรรยากาศเป็นธรรมชาติ เป็นต้นไม้มีเสียงนกอยู่แล้วก็
ตอนนี้ที่ผมได้ยินอยู่ในหูแบบรู้สึกได้เลยเนี่ยโอเคว่ามีลมเข้ามานิดๆเนี่ยลองดูนะครับว่า
เรื่องคุณภาพของไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้นะครับ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า เนี่ยเรื่องคุณภาพเสียงเวลาที่อยู่ในบรรยากาศประมาณนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยเผื่อออกมาแบบเดินเล่นอะไรแบบเนี้ยลองดูเรื่องคุณภาพของตัวไมโครโฟนดูนะครับว่าสามารถทำได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้ตัวของการโทรศัพท์ธรรมดานะอันนี้ไม่ได้ใช้ internet call นะครับลองดูเรื่องคุณภาพของไมโครโฟนดูนะครับว่าเสียงออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ
เป็นไงบ้างครับ อึ้งไหมครับที่หูฟังตัวนี้มันทำได้ดีแบบที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมาถึงจุดนี้แล้วนะครับที่มันสามารถกรองเสียงออกไปได้เยอะมากตอนที่เราใช้หูฟังคุยโทรศัพท์นะครับในจังหวะที่ผม test เนี่ยผม test หลายรอบมากแล้วก็ test กลับไปกลับมาแล้วก็มีการฟังดูว่าเฮ้ยเราทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันแบบโดดเด่นมากในเรื่องที่มันกรองเสียงออกไป ผมเลยมาดูนะครับว่าแบบผมมีการตั้งค่าอะไรใน iPhone หรือเปล่าอันนี้แจ้งให้ทราบสำหรับคนที่ ไม่ได้ใช้ iPhone นะครับ ใน iPhone เนี่ยเราจะมีตัวของ โอ เอส ตั้งแต่ตอนที่เป็น iOS สิบห้า มันจะมีให้จัดการเรื่องว่าให้ตัวของซอฟต์แวร์ในตัว โอ เอส เนี่ยช่วยประมวลผลกรองเสียงต่างๆออกไปได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้กับหูฟังที่เป็นลักษณะที่เป็นตัวของ wireless แบบไหนก็ตามมันสามารถช่วยจัดการได้ ซึ่งผมไม่ได้ตั้งค่าในส่วนนี้นะครับ ผมตั้งค่าใน iPhone เนี่ยเป็นตัวของ Standard เลยนะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยิน เสียงที่มันถูกกรองออกไปทั้งหมดเนี่ยเป็นความสามารถมาจากตัวของหูฟัง Sony WH หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ตรงนี้นะครับ ในจังหวะที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยก็คือตอนที่ผมทำให้ดูเนี่ยเออเป็นจังหวะที่มีมอเตอร์ไซค์วูนผ่านมาพอดี แล้วก็ถ้าเป็นสภาพแวดล้อมปกติอย่างที่ทำให้ดูเนี่ยเราได้ยินเพราะเราอยู่ชิดกับริมถนนเลย เสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันชัดเจนมากครับ แต่คือพอตัดสลับมาเป็นตัวเสียงที่ผ่านไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้โอ้โห เสียงมอเตอร์ไซค์มันแบบมันหายไปเลย มันไปอยู่ไหนวะมอเตอร์ไซค์เราเห็นแวบๆเนี่ยว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไป แต่คือเสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราไม่ได้ยินเลยครับ อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ผมพยายามทำให้ดูเนี่ยตัดสลับไปสลับมาเพื่อให้ได้ยินว่าในสภาพแวดล้อมปกติเราอยู่ในเสียงที่มันดังแค่ไหน แล้วพอเสียงที่ผ่านตัวของไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้ เสียงมันถูกกรองออกไปได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งตามสเปคเนี่ยเขาจะมีตัวของไมโครโฟนช่วยกรองเสียงเนี่ยทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ข้างละ สี่ ตัว แล้วก็มีตัว เอ ไอ ช่วยประมวลผลในการกรองเสียงด้วยทำให้กรองเสียงออกไปเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างที่ทุกคนได้ยินกันครับ เวลาที่ใช้คุยโทรศัพท์ ทั้งการใช้ตัวของโทรศัพท์ธรรมดา แล้วก็การใช้ตัวของ internet call อย่างตัวของ FaceTime ครับทีนี้มาถึงเรื่องการควบคุมหูฟังแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ของตัวหูฟังตัวนี้นะครับสำหรับเรื่องการควบคุมหูฟังนะครับเอาจริงๆเนี่ยตัวปุ่มที่มีอยู่บนหูฟังตัวนี้จริงๆมีอยู่แค่ สอง ปุ่มครับปุ่มแรกเนี่ยก็คือปุ่ม power ที่เป็นตัวของปุ่ม pair Bluetooth ไปด้วยในตัวนะครับกับสองเนี่ยก็คือเป็นปุ่มการสลับโหมดเวลาที่เราใช้ฟังเพลงเนี่ยก็คือปุ่มสลับโหมดระหว่างตัวของ ambient mode กับตัวของ noise cancellation ครับเป็น สอง ปุ่มที่เป็นปุ่มจริงๆเนี่ยที่ให้เรากดนะครับนอกนั้นเนี่ยบนตัวหูฟังเนี่ยจะทำการควบคุมผ่านทางลักษณะที่เป็นตัว touch control นะครับซึ่งตัว touch control เนี่ยจะอยู่บริเวณตัว ear cup นะครับหลักๆเนี่ยจะอยู่บริเวณที่ตัวของ ear cup ด้านขวานะครับเวลาที่เราจะแตะเพลงให้มันแบบเล่นเพลงหยุดเพลงเนี่ยเราแตะไป สอง ครั้งครับแบบนี้ครับหรือถ้าเราจะเปลี่ยนเพลงไปด้านหน้าเนี่ยก็ให้เราเลื่อนนิ้วไปด้านหน้าแบบนี้เปลี่ยนเพลงเป็นก่อนหน้านี้ก็ให้เลื่อนนิ้วไปด้านหลังครับแล้วก็การปรับระดับเสียงเนี่ยก็เลื่อนขึ้นแบบนี้ครับตรงนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนเสียงให้มันลดระดับเสียงลงมาก็เลื่อนนิ้วลงไปด้านล่าง ซึ่งในจังหวะการใช้งานทั้งหมดเนี่ยผมโอเคนะรู้สึกว่าทาง Sony ทำได้ดีอยู่แล้วในเรื่องของ Touch Control นะครับเพราะว่าตอนกดลงไปไม่รู้สึกว่ามันไวไป ไม่ได้รู้สึกว่าหน่วง ไม่ได้รู้สึกว่าช้าแต่อย่างใดผมรู้สึกว่ากำลังพอดีพอดีนะครับในจุดนี้เท่าที่ผมใช้งานตรงนี้happy ดีนะครับถ้าจะมีให้ต้องเตือนนิดนึงสำหรับคนที่กำลังเล็งๆว่าจะซื้อแล้วก็ยังไม่เคยใช้หูฟังลักษณะนี้มาก่อนเนี่ยตรงบริเวณหน้าสัมผัสที่เป็นตัวของ Touch Control ตรงนี้มันมีขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ จังหวะที่มีพลาดอยู่บ้างสำหรับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่แบบผมใส่หูฟังเข้าไปแล้วก็จะเลื่อนให้มันเปลี่ยนระดับเสียงเนี่ยบางทีนิ้วจะเบ้ครับบางทีเราไม่เห็นเนี่ยว่านิ้วเราไปด้านด้านไหนเนี่ยอันเนี้ยนิ้วมันจะเบ้แบบสมมติว่าผมอยากปรับระดับเสียงขึ้นกลายว่านิ้วมันไปเบ้แล้วก็ไปทางด้านขวาซึ่งมันจะกลายเป็นการเปลี่ยนเพลงไปอีกเพลงหนึ่งอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยต้องปรับตัวนิดนึงว่าแบบจังหวะเลื่อนนิ้วเนี่ยว่าแบบเฮ้ยมันต้องตรงประมาณนี้นะถึงจะเปลี่ยนตัวระดับเสียงเพราะไม่งั้นทอถ้าเบ้ซ้ายเบ้ขวาเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนเพลงไปนะครับตรงนี้อันนี้ก็แจ้งให้ทราบกันนะครับแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ของหูฟังตัวนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้มีประเด็นครับเพราะว่าตัวของหูฟังอันเนี้ยโหมันใช้งานได้นานมากต่อการชาร์จหนึ่งทีนะครับถ้าตามสเปคจริงๆเนี่ยก็คือชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถใช้ฟังเพลงแบบที่เป็นตัวของไร้สายเนี่ยต่อเนื่องได้สูงสุด สามสิบ ชั่วโมงในวงเล็บว่าเปิดตัวของ noise cancellation ด้วยนะแล้วก็ถ้าไม่เปิดตัวของ noise cancellation เนี่ยเราสามารถใช้ได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงครับซึ่งโอ้มันเยอะมากสำหรับผมนะครับเพราะว่าในทั่วๆไปถ้าใครมีหูฟังที่เป็น True Wireless เนี่ยที่แบบฟังได้ครั้งหนึ่งประมาณห้าชั่วโมงอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่าก็เหลือเฟือแล้วครับพอมาเป็นตัวนี้เนี่ยที่แบบโอ้มันแบบชาร์จแบตเตอรี่ครั้งหนึ่งไปได้ สามสิบ ชั่วโมงเนี่ยโอ้กว่าจะชาร์จแบตอีกครั้งหนึ่งน่ะถ้าในการฟังทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นการทดสอบอะไรแบบนี้โอ้ผมกว่าจะชาร์จเนี่ยเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับตรงนั้นซึ่งอันเนี้ยผมโอเคมากแล้วก็เรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะครับตรงนี้ทำผ่านตัวช่อง ยู เอส บี ซี นะครับรองรับเรื่องของตัว พี ดี Fast Charge ด้วยนะครับโดยชาร์จ สาม นาทีเนี่ยสามารถใช้หูฟังได้ทันทีเลยเนี่ยสามชั่วโมงซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัวหูฟังตัวนี้นะครับเรื่องหนึ่งที่มีคนถามถึงเข้ามาแล้วผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ดีมากครับก็คือเขาถามว่าตัวของ Mark ห้าเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยเวลาที่ใช้หูฟังเนี่ยฟังเพลงแล้วมีจังหวะเดินมีการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันมีเสียงกึกๆตรงข้อต่อไหมเออตอนแรกผมก็งงครับแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราฟังมาเนี่ยมันไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับเออข้อต่อต่างๆเนี่ยมันเงียบมากนะครับตรงนี้เนี่ยอันนี้ผมให้ฟังเสียงสดๆเลยนะครับซึ่งถ้าดึงมาเนี่ยแล้วมีจังหวะที่มันกึกที่มันเป็นเสียงเนี่ยมันคือสุดตัวของตัวข้อต่อที่เป็นก้านตรงนี้นะครับอันนี้ผมมาลองให้ฟังก่อนถ้าดึงไม่สุดเนี่ยมันไม่มีเสียงอะไรนะอันนี้ลองฟังเสียงกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองดึงสุดดูนะครับมันจะมีเสียงแบบนี้อันเดียวเลยครับที่ทำให้เรารู้อ๋อดึงสุดแล้วนะ แค่นี้ครับ เออเอาใหม่เนาะ เออซึ่งจังหวะการดึงระหว่างตัวของตัวของก้านหูฟังเนี่ยมันไม่ได้มีเสียงรบกวนอะไรเลยครับรวมถึงตัวของการหมุนเอียร์ครับตรงเนี้ยก็ไม่ได้มีเสียงนะครับอันนี้ผมให้ฟังก่อน อ๋อให้ฟังอีกข้างหนึ่งเออทำไมผมต้องกระซิบอ่ะ กลัวเสียงดัง เอออันนี้ดึงให้ดูอีกข้างหนึ่งนะครับตัวก้านหูฟัง เออ มันเงียบจริงๆครับ มันไม่มีเสียงรบกวนอะไรครับ เป็นสิ่งที่ทาง Sony เนี่ยก็บอกไว้อยู่บนหน้าเว็บนะครับว่าเขาออกแบบหูฟังตัวเนี้ยไม่ให้มีเสียงรบกวนตรงบริเวณข้อต่อต่างๆ บนตัวหูฟัง เพราะฉะนั้นเสียงที่เราจะได้ยินอย่างเดียวเลยเนี่ยก็คือเรื่องเสียงเพลงครับ อันเนี้ยตัวของ Mark ห้า โอเคว่ามันพับไม่ได้ แต่คือมันไม่มีเสียงกึกๆ ตรงบริเวณข้อต่อต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องแลกกันนะครับ โดยรวมนะครับกับตัวของหูฟัง Sony WH หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ตัวนี้เป็นหูฟังที่ใช้สนุกมากครับ ในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้งานที่เป็นแบบไร้สายเนี่ยโหมันใช้งานได้โอเคมากนะครับ ยิ่งตอนที่ใช้คุยโทรศัพท์อย่างที่ทำให้ดูกันไปแล้วเนี่ยโหมัน คิว อาร์ แบบตัวทุกๆยี่ห้อจริงครับในเรื่องของการที่มันกรองเสียงภายนอกออกไปตอนที่เราใช้คุยโทรศัพท์อย่างที่ทุกคนได้ยินได้เห็นกันไปแล้วตรงนั้น การฟังแบบที่เป็นผ่านทางสายแล้วก็ฟังแบบให้ให้มัน deep ขึ้น ให้มันแบบ serious มากขึ้นกับการฟังแบบ lossless เนี่ยตัวหูฟังตัวนี้ก็ตอบสนองได้ดีนะครับ ใครที่กำลังสนใจตัวนี้ผมคิดว่าไม่ทำให้ผิดหวังครับกับตัวของ Sony WH หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า ครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในตอน ต่อไปครับ
We don't need a club, got our own groove.
สวัสดี ครับ
Coming at the same time, yeah. You don't got the time for us. When we make it rain.